นี่ไม่ใช่แค่เมืองผ่าน แต่คือจังหวัดที่ซ่อนโลกอีกใบไว้ท่ามกลางธรรมชาติสุดยอดเยี่ยม ดินแดนที่ธรรมชาติยังคงครองพื้นที่อย่างสง่างาม ทั้งภูเขา ทะเล และวิถีชีวิต
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวประมง ชาวบ้านที่มาแบบจับปลากันนะเป้าหมายของเราเนี่ยก็คือหาดทรายสีดำที่ถามชาวบ้านเขาก็ไม่มีใครรู้จักเลยนะก็เข้าใจแล้วว่าทำไมจุดนี้ไม่ให้ลงเล่นน้ำนะคลื่นโคตรแรงไม่คิดว่าทางมันจะโหดมากๆขนาดนั้นนะจนบางทีก็แอบคิดว่ากูมาผิดหรือเปล่าวะอีกนิดหนึ่งก็คือจะกระบี่แล้วนะที่นี่เนี่ยรอบๆเนี่ยจะเป็นป่าชายเลนนะขับรถมาเมื่อกี้เจอลิงอะไรไม่รู้วิ่งกันเต็มไปหมดการมานั่งโง่ๆอยู่ริมชายหาดดูคลื่นซัดชิลๆแบบนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะในปี 2025 นี้เนี่ยแทบจะมีน้อยคนนะที่รู้ว่าเขาย้ายจุดชมวิวของเสม็ดนางชีมาอยู่ตรงนี้นะจริงๆไฮไลท์อ่ะมันคือจุดชมวิวเสม็ดนางชีนี่แหละไม่ว่าจะเป็นจุดชมของที่ไหนๆก็สามารถมองเห็นวิวที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ได้แล้วก็ไม่ควรพลาดเลยนะ
ออกเดินทางไปพร้อมกัน 2 วัน 1 คืน 1 คน สู่จังหวัดพังงา